สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมทุกวันอาทิตย์นะครับ หลังจากที่อาทิตย์ก่อนอู้ไปนอนพักผ่อนที่ต่างจังหวัดมา มาเริ่มกันเลยดีฝ่า สัปดาห์นี้คงไม่มีเรื่องไหนน่าพูดถึงไปมากกว่าข่าวที่น้าทอง return กลับมาในศึก RAW ตอนบ้านบางแคแล้วนะครับ มาถึงก็ขอชิงแชมป์กับดรูแมคอินไทร์ในศึก Royal Rumble หน้าตาเฉย ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้ Wrestling Observer เขารายงานเอาไว้ว่า WWE ได้ทำการตัดสินใจในช่วงสุดสัปดาห์ก่อน เพราะมองซ้ายมองขวาไปแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นใครที่คู่ควร ที่จะมาชิงแชมป์กับดรูในศึก Royal Rumble ก็เลยเอาน้าทองกลับมา คือน้าแกมีสัญญาว่าจะต้องขึ้นปล้ำปีละ 2 แมตช์จนถึงปี 2023 ทีนี้ต้องวัดใจกับ WWE แล้วล่ะครับว่า คราวนี้จะให้น้าแกมาดันหรือมาฝัง segment ท้ายรายการที่ 2 คนนี้เขาท้าทายกันเนี่ยมันมีเบื้องหลังด้วยนะครับ Fightful Select เขารายงานว่า แผนเดิมคือดรูจะต้องพูดคุยกับบรรดาตำนานก่อนปิดโชว์ เสร็จแล้วน้าทองถึงค่อยเดินออกมา แต่เวลาเนี่ยดันไม่พอน้าทองก็เลยต้องเดินออกมาเลย พอมาถึงก็รีบพูดหาเรื่องตามสคริปต์ บอกว่าดรูเนี่ยไม่เคารพบรรดาตำนาน ถามว่างงไหม งงดิ คือดรูไม่เคารพตำนานยังไง ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ เสร็จแล้วก็ด้นสดเอาหัวไถกันจนภาพตัดจบรายการไป ตามรายงานเขายังบอกอีกนะครับว่า ทีมงานหลังฉากเขาคาดหวังกันว่าน้าทองจะด้นสดเพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ออกมาดีได้ แต่น้าทองดันทำตามสคริปต์เป๊ะๆมันเลยออกมางงๆตามที่เห็นครับ สำหรับใครที่อยากฟังผมบ่นประเด็นของ2คนนี้เนี่ย คลิกที่มุมขวาบนได้เลยครับ มาต่อกันที่ประเด็นอื่นกันบ้าง ไม่รู้คนอื่นสงสัยกันไหมนะครับ แต่ผมเนี่ยสงสัย คือสังเกตไหมครับว่าตำนานนักมวยปล้ำที่เขาโฆษณาว่าจะมาปรากฏตัวใน Raw Legend Night เนี่ยทำไมมากันไม่ครบ พวกที่มาตามนัดก็อย่างฮักโฮแกน ริกแฟร์ ทอรี่วิลสัน บิ๊กโชว์ มาร์คเฮนรี่ประมาณนี้ ส่วนพวกเบธฟินิก แคนดิดมิเชล เคิร์ตแองเกิล โดยเฉพาะคาริโต้ที่ผมตั้งใจรอดูเป็นพิเศษเนี่ยหายต่อมไปเลย หลังจากนั้นคาริโต้ก็ออกมาทวิตรูป GIF รูปนี้ครับ ตามรายงานของ Wrestling Incorporate ที่ออกมาในภายหลังเนี่ยเขาบอกว่า WWE ได้ติดต่อไปหาบรรดาตำนานรายต่างๆ รวมถึงคาริโต้ด้วย แต่มีพนักงานบางคนรีบทำอะไรไม่ถามชาวบ้านเลย คือเหมือนดีลกันยังไม่เสร็จเรียบร้อยว่าคนนั้นคนนี้จะมาได้ไหม ก็รีบออกมาประกาศซะก่อนว่าบรรดาตำนานเหล่านั้นเนี่ยจะมา แล้วก็อย่างที่เห็นคือ WWE ตีมึนไม่ชี้แจงอะไรสักคำ ส่วนเรตติ้งของศึก RAW ตอนล่าสุดก็เพิ่มขึ้นมานะครับ สัปดาห์นี้มีผู้ชมเฉลี่ยอยู่ที่ 2.1 ล้านคน ขึ้นมาจากสัปดาห์ก่อนเนี่ยบานเลย สัปดาห์ก่อนมีผู้ชมเฉลี่ยแค่ 1.7 ล้านคนเท่านั้น ส่วนเรตติ้งช่วง 18-49 อยู่ที่ 0.68 นะครับ เห็นไหมครับว่าเอาบรรดาคนแก่กลับมาเนี่ยมันได้ผล งั้นก็เอากลับมาบ่อยๆไปเลย ยังอยู่กันที่ศึก RAW อีกนิดหนึ่ง หลังจบรายการในทีบาร์สมาชิกของแก๊ง Retribution อยู่ๆก็เปรี้ยว ปีนเกลียวใส่หน้าทองซะงั้น ทวิตถามแฟนๆของแกในทวิตเตอร์นะครับว่ามีใครอยากเห็น Retribution กระทืบ Goldberg บ้างไหม ถ้าเป็นแฟนๆทั่วไปมาตอบคงไม่เท่าไหร่ แต่เนี่ยเป็น Riddle แกมาตอบว่าเอาด้วยคน ไปครับ กวนทีนน้าแกไปให้สุดจนกว่าจะได้เจอกัน พูดถึง Retribution ก็มีข่าวครับ ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวต่างประเทศก็คงเห็นใช่ไหมครับว่าที่สหรัฐเขามีการก่อจลาจลกันที่อาคารรัฐสภาจากคนที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ จริงๆมันก็ไม่น่ามีอะไรเกี่ยวกับมวยปล้ำนะครับ แต่มันดันมีฝรั่งมือบอนเอาโลโก้ของแก๊ง Retribution ไปแปะทำเป็นมีมกะว่าขำแน่ๆ ทีบาร์สมาชิกของ Retribution ไปเห็นเข้าก็ไม่พอใจสิครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาล้อเล่น ล่าสุด Reckoning ก็มาแจมด้วยอีกคน โดยพิมพ์ในทวิตเตอร์ของเธอว่า อย่าเปรียบเทียบเรากับผู้ก่อการร้าย นี่เป็นประเด็นที่อ่อนไหวมากๆเลยนะครับ มีผู้เสียชีวิตด้วยผมว่าไม่ควรเอามาเล่นอะไรซี้ซั้วเลย อัปเดตสถานะล่าสุดของมิกกี้เจมส์กับ WWE กันซะหน่อย หลายคนคงเห็นว่าป้ามิกกี้ไปปรากฏตัวอยู่กับบรรดาตำนานนักมวยปล้ำใน RAW Legends Night ก็อาจคิดกันไปว่าป้าแกเนี่ยเลิกปล้ำแล้วหรือเปล่า แต่แกรี่แคสซิดี้แห่ง Inside the Rope บอกว่าข่าวลือพวกนั้นไม่จริงเลย ถึงมิกกี้เจมส์จะไม่ได้ถูกค่ายไหน draft ไปอยู่ด้วยเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน แต่ป้ายังปล้ำอยู่นะครับ ยังไม่เลิก โดยตอนนี้ประวัติของมิกกี้เจมส์ถูกย้ายไปอยู่ SmackDown แล้วเรียบร้อย ล่าสุดแกยังทวิตแซวตัวเองอยู่เลย เรื่องที่แกโดนตัดเกรดให้เป็นนักมวยปล้ำเกรด F ของ SmackDown ก็เป็นข่าวที่เอามาบอกกันนะครับ เผื่อใครเห็นป้าแกหายไปนานๆแล้วคิดว่าเลิกปล้ำไปแล้วหรือเปล่า ส่วนจะ return กลับมาเมื่อไหร่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แมตช์ล่าสุดที่แกขึ้นปล้ำก็นู่นเลยครับ เจอกับซาเลนาเวกาในศึก RAW เมื่อวันที่ 21 กันยายนปี 2019 มาต่อกันที่ข่าวของท่านหัวหน้าเผ่า ตอนนี้ WWE Network ได้ปล่อยวิดีโอตัวใหม่ The Best of WWE ตอนของ โรมันเรนออกมา ภายในก็อัดแน่นไปด้วยแมตช์ชิงแชมป์ต่างๆของท่านหัวหน้าเผ่า อย่างแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมกับดิโอโซในศึก Money the Bank เมื่อปี 2013 แมตช์ชิงแชมป์ Universal กับ Brock Lesnar ในศึก SummerSlam 2018 ที่เหลือก็ตามในรูปเลยครับ ใครสมัครแล้วก็ไปเบิ่งกันได้ ใครยังไม่ได้สมัครจะรออะไรล่ะครับ สมัครเลย เดี๋ยวศึก Royal Rumble ก็จะมาแล้วเนี่ย แถมเป็นการสนับสนุนการดูมวยปล้ำแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับ มาที่ข่าวนอก WWE กันบ้าง ดูเหมือน The Rock แกจะมีธุรกิจใหม่แล้วนะครับ เพราะแกโพสต์วิดีโอนี้ลงใน IG ตัวเอง The Rock บอกด้วยว่าแกใช้เวลา 18 เดือนที่ผ่านมาทำโปรเจกต์นี้เลยนะ ในวิดีโอดูเหมือนจะเป็นกระป๋องเครื่องดื่มอะไรสักอย่าง พร้อมกับสโลแกนว่า Healthy Positive Energy แล้วก็จะเปิดตัวในเดือนมีนาคม เป็นข่าวที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครที่คิดถึง The Rock โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงที่มีโควิด จนไม่มีงานหนังของแกให้ดูเลย มาต่อที่ค่ายน้องเล็กกันบ้าง NXT New Year Evil ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นศึกใหญ่อย่าง Takeover ที่จะเกิดขึ้นในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ แต่เขายังไม่บอกว่าจะใช้ชื่อว่าอะไร เรียกเล่นๆว่า Takeover Valentine ไปก่อนละกันครับ นอกจากนี้ก็จะมีทัวร์นาเมนต์ NXT Dusty Rhodes Tag Team Classic เกิดขึ้นด้วยครับ ปีนี้พิเศษใส่ไข่กว่าปีอื่น คือปีอื่นจะมีแค่นักมวยปล้ำชายแข่งกันใช่ไหมครับ แต่ปีนี้จะมีทัวร์นาเมนต์ของนักมวยปล้ำหญิงด้วย ซึ่งจะเริ่ม fight กันเลยใน NXT สัปดาห์นี้ครับ ข่าวต่อไปเขาบอกว่าดาเมนพีทเนี่ยจะถูกเรียกขึ้นค่ายหลัก ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนแรก WrestleVote เขารายงานว่าจะมีนักมวยปล้ำจาก NXT สักคนหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นยังไม่บอกนะครับว่าเป็นใคร จะเปิดตัวในแมตช์คู่เอกของ SmackDown ในวันที่ 1 มกราคม ต่อมา Fightful Select ก็รายงานว่านักมวยปล้ำคนที่ว่าเนี่ยคือดาเมนพีส และล่าสุด Wrestling Observer Radio ก็รายงานว่าพีชจะขึ้นมาแจมในเนื้อเรื่องระหว่างเควินโอเว่น เจอูโซ แล้วก็โรมันเรน แต่แล้วก็มีการเปลี่ยนแผนในนาทีสุดท้าย แผนเดิมคือ WWE อยากได้นักมวยปล้ำธรรมะหน้าใหม่สักคน หวยเลยมาออกที่ดาเมนพีซ โดยจะได้รับบทบาทเป็นเพื่อนรักของเควินโอเว่นเพื่อมาช่วย fight กับเจและท่านหัวหน้าเผ่าในแมตช์คู่เอกของ SmackDown เมื่อวันที่ 1 มกราคม วันนั้นดาเมนพีซก็เตรียมเปิดตัวแล้วนะครับ แต่เควินโอเว่นทวงขึ้นมาว่ามันดูไม่ make sense เท่าไหร่ ที่จะให้พีทมาเป็นเพื่อนรักกับเขาเพราะมันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลย มันจะดูจับยัดไปหน่อยนะ เรนก็เลยบอกว่าใช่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 เห็นด้วยกับเควินโอเว่นแผนนี้ก็เลยถูกยกเลิกไป จริงๆ WWE มีนโยบายอยู่นะครับว่าเวลาจะเรียกนักมวยปล้ำจาก NXT ขึ้นมาค่ายหลักสักคนเนี่ยจะต้องบอกล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆเพื่อให้มีเวลาเคลียร์เนื้อเรื่องที่ยังคาราคาซังให้จบก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมดาเมนพีสถึงถูกเรียกตัวขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วน ทั้งที่ยังมีเรื่องอยู่กับคาเรนครอสและล่าสุดก็เพิ่งแพ้ไปใน NXT New Year Evil เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เอง สรุปคือตอนนี้ดาเมนพีสก็ยังไม่ได้ย้ายไปไหน แต่ตามรายงานเขาบอกว่าอาจจะเปิดตัวในศึก RAW ตอนสิ้นเดือน นอกจากดาเมนพีสก็มีข่าวด้วยนะครับว่ารีอาริปลีย์จะถูกเรียกขึ้นค่ายหลักเหมือนกัน ตามรายงานของ PW Insider เขาบอกว่าแมตช์ Last Woman Standing ใน NXT New Year Evil ที่ริปลีย์แพ้ราเคลกอนซาเลสนั่นจะเป็นการปรากฏตัวสุดท้ายของริปลีย์ใน NXT จริงๆก่อนหน้านี้ริปลีย์ก็มีข่าวมาตลอดนะครับว่าจะถูกเรียกขึ้นค่ายหลัก หลังจากที่แพ้ชาร์ลอตแฟลร์ไปในศึก WrestleMania 36 ตามรายงานเขาบอกแค่ว่าจะขึ้นมาค่ายหลัก แต่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายริปลีย์จะไปโผล่ที่แบรนด์ไหน ยังครับยังไม่หมด ตามรายงานของ Wrestling Observer เขาบอกว่า Daniel Bryan อยากเอานักมวยปล้ำจาก NXT ขึ้นมาอยู่ใน SmackDown ให้มากกว่านี้ด้วย เผื่อใครไม่รู้ Daniel Bryan แกสามารถกำหนดบทบาทตัวเองใน SmackDown ได้นะครับ และที่แกอยากดันนักมวยปล้ำจาก NXT ให้มากกว่านี้ก็เพื่อความสดใหม่ของโชว์ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นใครบ้าง ไม่รู้ว่าจะซ้ำกับ 2 คนก่อนหน้านี้ไหมนะครับ เพราะว่ารายงานเขาไม่ได้บอก มาถึงข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของศึกใหญ่ในช่วงสิ้นเดือนนี้อย่าง Royal Rumble ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 31 มกราคมกันหน่อย WWE ยืนยันแล้วนะครับว่าช่วง Kick Off จะมีความยาว 1 ชั่วโมง โดยจะเริ่มตอน 6 โมงเช้า ส่วนโชว์หลักจะเริ่มตอน 7 โมงตามเวลาไทย ส่วนแมตช์ที่มีการยืนยันออกมาแล้วมีแค่ 2 แมตช์คือแมตช์ Royal Rumble ฝ่ายหญิง จนถึงตอนนี้คนที่ประกาศแล้วว่าจะขึ้นปล้ำก็มีแนแจ็ค ชาร์ลอตแฟลร์ เบลลี่ แล้วก็เบียงกาบีเลีย แมตช์ Royal Rumble ฝ่ายชายที่ยืนยันแล้วก็มีแดเนียลไบรอัน บ๊อบบี้แลชลีย์แชมป์ US AJ Styles แรนดี้ออร์ตัน แล้วก็โอติส ส่วนแมตช์ของน้าทองกับดรูแมคอินไทร์เขายังไม่ confirm นะครับ ซึ่งถ้าไม่เกิดขึ้นเนี่ยจะดีมากเลย แต่คิดว่าไม่น่ารอด เดี๋ยวก็คงประกาศออกมาแล้วครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสั้น WWE ประจำสัปดาห์นี้ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ ออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น ใส่หน้ากากล้างมือกันบ่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
Let me in.